สวัสดีค่ะ วันนี้ Me Style นะคะ จะมาแนะนำวิธีการทำรอกเพื่อออกกำลังกายป้องกันการไหล่ติดไปดูกันเลยค่ะ
หัวนี้เราต้องบีบให้มันสนิทหน่อยมันจะได้ไม่หลุดนะ เพราะว่ามันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดได้
โอ้แม่เป็นไงบ้างคะ อันนี้ ดีไหมคะ <laughs> มันช่วยช่วยอะไรนะคะแม่ไม่ให้
ไหล่ติด
ไม่ให้ไหล่ติดอืม
อืม
หมอให้ทำกายภาพที่บ้านใช่ไหมคะแม่ทำง่ายๆอืม
ใช่
วันละต้องเท่าไหร่คะแม่
ก็นับไปบางทีก็ร้อยเพราะว่า ร้อย ทีอะไร
ประมาณร้อยครั้ง แต่มันต้องใช้ไงต้องดึงให้สุดใช่ไหมคะแม่ฝั่ง
ใช่ ให้สุด ยืดให้มันสุด
ยืดให้สุดอืม
คนที่ไหล่ติด
พวกที่ไหล่ติด อืม เพราะของแม่เพิ่งไปผ่าตัดมาใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า หมอก็เลยให้ทำตัวนี้ เพื่อจะได้ออกกำลังกายที่บ้าน ถูกใจเลยไหม ถูกใจ
แต่นี่ก็ทำเช้าเย็นกลางวันว่างก็
อ่า ว่างก็มายืดเส้นยืดสายนะคะ สบายเลยอย่างนี้ วิธีง่ายๆนะคะ ทำที่บ้านได้เลย
ใช่ ไม่ยาก
ไม่ยาก